SIGMA เปิดตัวเลนส์ใหม่ 2025 เอาใจสาย Full Frame มีเลนส์อะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ตัวแรก SIGMA 35 f 1.2 DG เลนส์ 35 ที่ f กว้างถึง 1.2 ซึ่งไซส์เท่านี้ดูขนาดกับเลนส์ 35 f 1.2 ของตัวอื่น ซึ่งก็มีขนาดที่เล็กลงมาก ๆสำหรับใครที่ชอบถ่าย portrait แล้วต้องการภาพกว้างและละลายหลังสวย ๆ ตัวนี้แนะนำเลยครับ ตัวต่อมาเอาใจสาย portrait เหมือนกัน SIGMA 135 f 1.4 เลนส์ 135 ที่ f กว้างถึง 1.4 เลยนะ ตัวเนี้ยให้แบบโอ้โหฉากหลังที่ละลายมากๆ ให้เล่าคงไม่เชื่อขึ้นภาพให้ดูดีกว่า เห็นไหมฉากหลังมันมีความละลายและตัวแบบเนี่ยเด้งออกมาจากฉากหลังมากๆ คือไม่รู้แล้วว่าถ่ายที่ไหนส่วน bokeh นี่คือมีความกลมมากๆ ซึ่งเป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งสำหรับสาย portrait ที่แนะนำอยากให้มาลองนะครับผม และตัวสุดท้ายเอาใจสายท่องเที่ยวอยากพกตัวเดียว SIGMA 20 200 f 3.5 ถึง 6.3 ตัวนี้เป็นเลนส์ซูม 10 เท่าตั้งแต่ระยะ 20 ไปถึง 200 นี่คือเลนส์ full frame นะที่ระยะกับไซส์เนี่ยโหดมากคือเล็กแค่นี้แถมซูมตั้งแต่ 20 ไป 200 ใครเป็นสายท่องเที่ยวอยากพกตัวเดียวจบๆ แนะนำตัวนี้เลยครับ และนี่คือ 3 เลนส์ SIGMA เอาใจสาย full frame ใครสนใจสามารถทักไปที่เพจ SIGMAthailand ได้เลยนะครับผม